โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นเอาฮา Gaming นะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่รู้จักผม ผมพอสนะฮะ มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะฮะ ก็สามารถไปติดตาม YouTube ได้ ปกติผมจะเล่น Dota สอง กับ พี วี อี เป็นหลักนะ ส่วนเกมอื่นก็เล่นเสริมๆนะฮะ วันนี้ก็จะมาไต่แรงกันซะหน่อย ยังไม่มีคนเข้ามาเนาะ เราก็กดหาห้องรอเลย ก็ปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็นสี่เนาะ แต่ว่าแรงผมมันตกลงไปเหลือ Crusader แล้วนะครับ ไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องเล่นกลางนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอ Smoke ก็ตึงอยู่เนาะ พวก Smurf แบบจาก Divine Ancient มาตบ Crusader อย่างเงี้ยก็มี อ่ะ ก็แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งสามทุ่มสิบห้านะฮะ มันเป็นเวลาที่ยังไม่มีพวกมหาเทพสุดยอดเข้ามาเล่นนะฮะ แต่ว่าเราก็ต้องรู้อีกทีว่า carry เราจะเก่งหรือเปล่านะ อย่างน้อยเราก็ต้องพยายามแบกให้ได้นะ อ่า มาดูกัน หาห้องนานนิดนึงคนก็ยังไม่มาพอดี เสียงผมดังไหมเนี่ย ทดสอบก่อน ฮัลโหลได้ยินไหม โอ้โหเสียงยังเบาเลย อาจจะต้องใกล้ไมค์กว่านี้ ประมาณนี้ ฮัลโหล เออ เพิ่มเสียงไมค์หน่อย ฮัลโหล เออ ประมาณนี้ อยู่ไกลๆได้อยู่ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวรอคนมา ไม่มีคนมาเลย คนมาดูเราคนมาดู สองนาทีแล้ว หาห้องเจออาจจะพอดีเนาะ ทำไมหาห้องนานจังวะ ไม่เงย คนเลิกเล่นหมดแล้วอ่ะ ทีมผมยังไม่มานะ เดี๋ยวรอ รอทีมมาก่อน อันนี้เรากดโซโล่ไปก่อนนะ solo mid แต่รู้สึกชอบ Snapfire mid มากแม่งโคตรแรง แต่ว่ามันจะเก่งประมาณถึง สิบห้า นาทีนะ พอนาทีที่ สิบหก มันจะไม่ไม่ค่อยเก่งละ ก็เลยแบบว่า